โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไหนต่อครับเจเจ
ร้านจีนอ่ะร้านจีน ร้านจีน แล้วที่งัดอ่ะใครมีอ่ะ
มีเรามีที่งัดอยู่
อันยองไอรีนนอนหรือยังลือ
อะไรคะแม่
กูไปอยู่ในดง กูไปอยู่ในดงของเขาเนี่ย
รอเฮียอะไรพี่
เกลบอกร้านจีนใช่ปะ
คนเต็มเลย แก๊งสีขาวอ่ะ
มีใครบ้าง เยอะเท่าเมื่อกี้ปะ
ได้กันอ่ะ ก็เท่ากับเมื่อกี้ที่เราเห็นตอนร้านเอ็ดเขียวอ่ะ
เอาไง วัดเลยปะ
ของเราอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย
ไหนเพื่อนเราอ่ะ
เนี่ยอยู่บนรถ
สู้ๆครับ
ไหนอะ
ก็มาดูนะนี่ไงอยู่ฝั่งนี่ไง
พูไหม
เขายังไม่ได้งัดนะเราเล่นได้แล้วเราก็ลงไปตาย
เราเข้าไปในร้านเลยถ้าไปอ่ะ
มีแก๊งสีเทาด้วย
มีแก๊งสีเทามีแก๊งสีเทา
เอาให้เขา
มาเยอะนะเนี่ย
เราไปอยู่ตรงนู้นไหม
ถึงแล้วอยู่ไหนกันอ่ะ
เขาเยอะมากเยอะแบบ
อยู่ตรงนี้ไงพี่มิน
ให้เขาตีก่อนให้เขาตีกัน
เรารอสวบรอสวบ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในร้านเลยนะเพื่อน เคไหม
คือเพื่อนอยู่รอบ
ๆอันนี้เขากำลังนัวสนองเราเนียนเข้าไป
เห็นแล้ว
ใช่เดี๋ยวให้เขาตีกันก่อนแล้วเราค่อยวิ่งเข้าไปในร้านเลยนะ
จริงๆอ่ะเราแอบย่องเข้าไปในร้านเรางัดได้ปะ
ลงเลยมา
ได้ ไม่มีสีชมพูด้วย
เยอะแยะไปหมดเลย
โอ้โห แล้วพูดเยอะ
คนหลอยอ่ะ ชมพูแก๊งอะไรวะ
คิดอีกแล้วเหรอทำไมเราชอบคิดเราคิดอีกแล้วตอนนี้
เฟเขาบวกกันเฟเด้าร้านไปงัดเลยนะ
เออเข้าไปงัดเราปะ
เอา
ไปบวกกับสีเทา
เดี๋ยวเลาะทาง
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ซ้ายไป
บวกกับสีเทา
แต่เขาเข้าไปในร้านกับสีชมพูอ่ะ
สีขาวอ่ะ
งั้นไปเข้าไปในร้านเลย
แล้วมันต้องจอดตรงไหนวะตรงเนี้ยเหรอ
ตรงนี้เลย
อะไรปะแล้วมันแทงเราได้ปะวะเอาเข้าไปในร้าน
แอบไปแอบไป
เข้าไป
โอ้พี่มาโอ้
นายเพื่อนตายชื่อเพื่อนด้วยครับ
จูพีเคแล้วจูพีเคแล้วพี่บัวตายพี่บัวตาย
ดูเพื่อนด้วยเฮ้ยมีเพื่อนตายข้างใน ไม่ใช่
ตาย
พี่โรบินไหนวะหายอะหาศพไม่เจอ
พี่ชูเพื่อนข้างนอก
โอเค
เฟนั่นไงเขาชุบอยู่ไปปิดตัวชุบ
โทษโทษ
ตายแล้วกู
ข้างใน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 
เป็นไห้มันคือเพื่อนหน่อยดิ
พี่
พี่โรบินอยู่ไหนอะ
พี่อยู่นี่
โรบินเข้าไปข้างใน
เอาเข้าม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 าพี่นี่เขาเกิดหนึ่งเขาเกิดหนึ่งเอาดิจัดดิจัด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 กันหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยใครก็ได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยจ้าเอา
มีดปินหน่อย
ชุบเกลชุบเกลชุบเกล
เฮ้ยในร้านในร้านในร้าน
ชุบยัง
เป็นไทยเข้าร้านนี้กันให้มาในร้านนี้โหล
เพื่อนอยู่ไหน
อย่าเล่นข้างนอกเข้าไปในร้าน
หลบหลบหลบหนูชุบไม่ได้ชุบเกลอยู่
เกตเข้าไปในร้านเข้าไปในร้านเข้าไปในร้านเกตไฮเข้าไปในร้าน
ชุบเกลอยู่
เกตไฮเข้าไปในร้านเกตไฮเข้าไปในร้าน
เฮ้ยสตาร์ออกร้านสตาร์ออกร้านคนอื่นเขาร้านกูออกร้านคนอื่นเขาร้านกูออกร้าน
พี่เห็น
ไม้แล้วอ่ะต้องเล่นไม้ละตอนนี้
เห็นแล้ว
ยัดไปยัดไปน้องยัดไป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 
มีดเป็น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 มีด
ยัดไปพี่พีชุบเพื่อน
ในร้านเยอะแล้ว
พี่ชุบเป้หน่อยชุบเป้หน่อยชุบเป้หน่อย
เฮ้ยสตาร์
ครับคุณแม่ได้แม่ได้ไม่เป็นไรแม่กดชุบเลยให้มันขึ้นว่าชุบเป้ก็พอคุณแม่ฮึบเกลหลบไอ้เกลหัวพี่เกลเอาพี่เก็บไม้ก่อนหัวเกลหัวหัวหัว
กูชุบเขาปะวะ
ชุบไปชุบไปกันอยู่ชุบไปกันอยู่ชุบไปกันอยู่
นัวเกินนัวเกินตรงนี้นัวเกินตรงนี้
ชุบไปกันอยู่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 
เอ้ยอย่าดูมาประตูอ่ะ
ชุบไปชุบไปกันอยู่ชุบไปกันอยู่ยังกันอยู่ยังอยู่ยังอยู่กันมียังอยู่มียังอยู่ไอ้บีไอ้บีชุบเพื่อนไอ้บีชุบเพื่อน
ลำไปลำไป
หนู
ไอ้บีชุบเพื่อนยังอยู่ไอ้บีชุบเพื่อนไอ้บีชุบเพื่อนไอ้บีชุบไอ้บีชุบเพื่อนยังอยู่ยังอยู่ชุบไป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 
นัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกตไฮไปไหน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ยเป็นรายการเป็นรายการมาแล้ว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 เป็นรายการเอ้า
นัว นัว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 ที
เฮ้ยแต่ร้านไวๆวะ
ตีตีหมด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 หัวหัว
ไฮลำไป ลำไปกันไฮ
นัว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 
เหี้ยกูไม่รู้ว่ากูตีใครมา
วิกฤต
ออกไป
โอ้ย
มินเกิดมินเกิดเกมเปลี่ยนมินเกิดเกมเปลี่ยนมินเกิดงี้เกมเปลี่ยน
ชุบอยู่ชุบอยู่ออกไป พี่โบคนเดียวพี่โบคนเดียวพี่โบคนเดียว
ไอ้กูตีไม่ได้ไอ้ตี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 
มันคืออะไรมันคืออะไรหมดแล้วไม่ใช่อะไรเนี่ยใครเนี่ย
ตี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 อย่างเดียว
ลบก่อนเลยลบก่อนเลย
ตีอย่างเดียวอ้าว
เฮ้ยมึงออกมาข้างนอกดิ
ในร้านวิกฤต
ชุบมินอยู่ชุบมินอยู่เกลพี่ชุบมิน ชุบมินละ มินเกิดมินเกิด
มินเกิดมินเกิดเกมเปลี่ยนเกมเปลี่ยนมินเกิดเกมเปลี่ยน
เฟย์ก็เกิด
อ้าวพี่ถัดเกิดเกมเปลี่ยนเกมเปลี่ยน
เราอยู่ไหน
พี่ควีนพี่ควีนพี่ควีนหาพี่ควีน หาหน่อยอะ
พี่ควีนอยู่ข้างในพี่ควีนอยู่ข้างใน
ชุบมินอยู่ชุบมิน
นี่ไงพี่ควีนอยู่ตรงนี้ไง
ชุบมินแล้ว
เจอพี่ควีนเจอพี่ควีนชุบหน่อยเจอพี่ควีนชุบหน่อยหาไม่เจอ สวยสวยเก่งมากเก่งมากเก่งมากน้องปอกมามัม ทำได้เชื่อมั่นทำได้ทำได้เชื่อใจ มาแน่โอ้ไม้มันจะโดนหัวพี่น้องเออ
เก็บไม้ก่อนเก็บไม้ก่อนเฮียแผนที่ก็ขึ้น เชื่อละเชื่อละ
Be careful yourself only only มีจิ้มมีจิ้ม
ออกหน่อยดิ
นี่นี่นี่สูตรชมพูเข้ามาหนึ่งคน
ในร้านตายห่าหมดแล้ว
ปั๊บเร็วเร็วหนูถีบหนึ่ง
อย่าถีบผม
และถีบสองใครก็ได้โอ๊ยคุณแม่
อย่าถีบอย่าถีบต่อย
ช่วยหน่อยช่วยแทงช่วยแทง
มินแทงมินแทงนี่ผู้หญิงเกิดผู้หญิงเกิดช่วยหน่อยหัวสีแดงผู้หญิงเกิดนี่พี่เห็นไหม
ฟาดอีกอย่าทำผมเลย
ยังอยู่ตายแล้วตายแล้วเขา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 ตายแล้ว
เกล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 
มินเห็น
เขาตายแล้วเขาตายแล้วเขาตายแล้วหนึ่งเขาตายแล้วหนึ่งเขาตายแล้ว
เกลงัดเป็นป้าเกลมางัดหน่อย
นี่มินเองมินเอง
เกลมางัดหน่อยเกลงัดเลย งัดไม่เป็นมัน
เขาจะงัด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 ฟาดอยู่
ตายแล้ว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 
เป็นป้ามางัด
เห็นเสื้อดำข้างในไหมเห็นเสื้อดำข้างในไหม
เอาพี่
มิกตีกูพอมิก
เอาโดนได้ไหมมัน
ระวังไม้ไม้หอนหวยไม้หอนหวยระวังไม้หอนหวย
จิ้มคนนี้ก่อน
แป๊บนึงพี่จิ้มจิ้มหนูตรงประตู
อย่าจิ้มพี่ผม
หนูจิ้มตรงอ่ะเออ
ไปดูให้
พี่หนูมาแล้วพี่โรบิน
ชุบไปมิกแล้วชุบไปมิกแล้วชุบไปมิกแล้ว
cancel หนู cancel แล้วหนู cancel แล้ว
พี่ cancel นะ
ชุบมิกแล้วชุบมิกแล้ว มีข้างในอีกอะพี่ตรง
เกิดไหม
ประตูอะ
ไปเลย
ตะปู
มานี่มาจุ้มจิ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 ้ม จิ้มจิ้มจิ้ม
เพื่อนผมอยู่ไหน
ชุบจู้แล้ว
มิกตีไปเลยมิกตีไปเลย
ได้ไม้อีโก้เลยชอบตายตายอีก ฟาดอีก
ใครเอาพี่โบได้บ้าง
เฟย์อะ
ไม่รู้
เฟยหาย
ไม่รู้
อยู่นี่เฟยอยู่ข้างในเฟยอยู่ข้างใน
ชุบ
พี่
เหนื่อยมากตอนนี้
ร้านนี้ผมขอเถอะ
มิกตีไปเลยมิกตีไป
ไออีโก้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายอีกตายอีกตายอีก
ยังไม่ตาย มีแก
ตรงนี้มีสีขาวฮูดขาวหนึ่งคน
ข้างในตายห่าหมดเลยนี่ว่า
ตรงนี้
อย่าทำร้ายกันเลยอย่าทำร้าย
สองคนแต่ว่า
อย่าทำร้ายกันอย่าทำร้ายกันรักกันรักกันอย่าทำร้ายกันรักกันรักกัน
ชุบพี่โบ้แล้ว
รักกันรัก
ชุบมินอยู่ชุบมินอยู่
รักกัน เอ้ากูตีไม่ได้
ชุบพี่จู้ต่อนะ ชุบแล้ว
รักกันรักกันโอเคไหมรักกัน
พี่ข้อไว้สิ
รักกันรักกัน
อาแทงเลย
ประจานเอ้า
พี่จะตายเฟ
หาเพื่อนหาเพื่อน
ไม่ตายไม่ตาย
สร้างขวัญได้
รักกันรักกันเถอะรักกัน
พี่ช่วยหนูแทงหน่อย แทงแทงแทงข้างในแทงแทงแทง หนูบอกให้ออกแล้วไม่ออกนะ
ตัวให้ออกแล้วไม่ออกแล้ว
คนนึงเหลือคนนึงก็มีดจิ้มหน่อยเห็นปะ
ข้างหน้าชุบเยอะข้างหน้าชุบเยอะข้างหน้าชุบเยอะข้างในเคลียร์เราออกมาข้างในเคลียร์เราออกมา
เอาเป็นทีสีดิ
จะพูดดิสีไหนอ่ะ
สีเทา
เออสีเทาเนี่ย
ตาเต้าออกไม่เล่นข้างใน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 ออกไป
ช่วยกันหน่อย
ออกไปตาเต้าออกมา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 ตาเต้า
กูเหนื่อย
ปิดเจลปิดเจลรีปิดเจลปิดเจลปิดเจลอึ๊บเจลตายแล้วตายแล้วตายแล้วเบบี้เพื่อนอยู่ครบไหมช่วยดูช่วยดูโอเคโอเคโอเค นี่ยัดกับมียัดกับมีคนนี้คนนี้ยืนนานละนี่นี่นี่ข้างในเสื้อชมพูอ่ะ
มายัดมายัด
เราต้องปิดคนนี้ให้ลงนะเนี่ยไอ้
หัว
เขียวเนี่ยใช่
เฮ้ยไปบอกเพื่อนมารวมกันนี้
นู้นอีกกลุ่มข้างในร้านอีกกลุ่มหน้าร้าน
เฮ้ยกระจายเสียงออกไปบอกเพื่อนมารวมกันหน้าร้าน
เล่นหน้าร้านเล่นหน้าร้านเล่นหน้าร้านเกียร์ไทยออกเกียร์ไทยออก
มาเล่นหน้าร้าน ร้านเน้นสีเทาเน้นสี
สวยพี่
เกียร์ไทยมีคนอยู่ในร้านหรือเปล่า
โอ้ my god แป๊บนึงนะโอ้ยเฟย์แป๊บนึงนะน้องแป๊บนึงนะ
ไทยอยู่ในร้านหรือเปล่า
เห็นศพเฟย์มา
บอดีอ่ะ
นอกร้านเกียร์ไทย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบเฟย์อยู่ชุบเฟย์อยู่
แล้วใช่ไหม
ชุบแล้วค่ะคุณแม่
เฮียกบ
หัวหน้าไปข้างนอกกันหัวหน้า
ตุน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 
โอ้ยช็อตไฮไลท์เว้ย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ไอ้มิกมาเล่นหน้าร้านไม่ตายไม่ตายน้องไม่ตาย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 
ชูพี่โรบินอยู่
นอนนานบ้างนอนนานบ้างนอนนานบ้าง
เข้าไปในป๊อปกัน
ชูพี่โรบินอยู่
เบฟเบฟออกมาได้ไหมเบฟเบฟออกมาได้ไหม
เขาชุบไปมิกอยู่ข้างใน
พี่โรบินตื่น ตายตายตาย
สตาร์ออก อันส้นตีนเต็มเลย
หมดในร้านหมดแล้วในร้านหมดแล้วในร้านหมดแล้วในร้านเคลียร์
เนี่ยควีน
หนูชุบแล้วพี่ควีนอ่ะ
โอเค
แม่ก่อหมด
มีใครงัดเป็นป่ะมางัดหน่อย
หมดแล้วเหรอ
เดียวตัวท้าย
เองเลย
ดี
เฟย์จัดการเลย
เฟย์จัดการเฟย์ทำได้ กันหน่อยกันเฟย์หน่อยเขาเฟย์ไว้อย่าให้เขาไปถึงเฟย์นะอย่าให้เขาเข้าไปถึงเฟย์ตายแล้ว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 คนเสื้อชมพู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 
เนี่ยสดำสดำ เฮียเกาะกูหมด
ว่าไงเพื่อน กลับเพอะไปกูขึ้นรถแล้ว กลับแล้วค่ะ
กูไม่มีเกาะแล้วอ่ะ
เอ้าภาพไม่ตรง
ยังพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฟยหลงไอ้เฟยไม่ยอมยัดอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วข้างหลังหมดแล้วครับข้างหลังหมดแล้วครับ
เกตฮารีว
นี่ขนาดมี6 5 6 คนเอง5 คนนะ5 คน
ขอเพื่อนครับ
กันเกินเราอะ
นี่ใช่ไหมใช่
มิเกล
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแม่เจอแล้ว
โคตรแย่อะ
เฟยต้องหัดงัด
เอาอยู่นี่
มันงัดเหมือนไอ้นี่ไง
เกือบหลับแต่กลับมานะ
อุ้มมาแล้วไม่ติดอ่ะ
เอาทุกสี
ตัวหนูอยู่กับพี่แต่ว่ามันมองไม่เห็นเหรอ
ใช่ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวพี่ชุบก่อน
ผมตายในร้าน
ชุบไม่ร้านชุบไม่ได้เหรอเอาได้แล้วนี่
พี่เห็นตัวแล้ว
ไม่ชุบต่อหน้าหมอนะคะ
อ๋อไม่เห็นขอโทษค่ะ
ครับชุบหน่อย
ก็ไม่เห็นหมอเนาะนั่นหมอเหรอ
เพื่อนของหมด
ใช่เกาะเดียวหมดเกลี้ยงเลย
ถ้ามันเป็นไม้แบบนี้เรางัดไม่เป็น
นั่นเฟยเอามาให้เดียวงัด
มันแตกไปแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เออมีอันเดียว
เฮียขอที่งัดหน่อยได้ไหม
มันคือกุญแจใช่ไหม
มันต้องทำ
ไม่มีที่งานครับ
มันอ้าวไม่มีเหรอ
ใช่ใช่
มันงัดเหมือนเล่นอีสปอร์ตเวลางัด airdrop อ่ะ
งานไม้ข้างในเหรอ
ไปเบลล่าง
อ๋อข้างนอกนะ
นมนี้ถึงแลนแล้ว
ข้างนอก
เวทของหมด
ข้างในก็จำเลข
ใช่ไหมจ๊ะเบลล่างเนาะเบลล่างแล้วอ่ะ
งัดไปแล้วแตกไปแล้ว
มันดีว่ะ
มันอ่ะเฮียก่อนหนูหมดเกลี้ยงเลย
จัด
เฮียคะขอก่อนหน่อยเฮียก่อนหนูหมดเลย30 ตัว
ทำไงทำไง
เรามีสิทธิ์แค่
ขอก่อนหน่อยได้ไหมคะ
มีชื่อนะหรือว่าอะไรก็พูดไป
เธอคะขอเกาะให้เขาหน่อยได้ไหมคะ
รอบนี้เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนเป็น
จะเป็นที่รัก
ที่รักคะขอเกาะให้เขาหน่อยได้ไหมคะ
ไหนไม่ได้ดีกันครับ
เขานัว
ไม่ได้ดีกัน
ขอเกาะให้เขาหน่อยได้ไหมคะที่รัก
พูดดีเนี่ย
เขาไปนั่งเปิดก่ออยู่ในร้านน่ะเธอลองคิดดู
คืออะไร
นั่งเปิดกาชา แบบว่าก่อหมดเกลี้ยงอ่ะ
เก่งแล้วเล่นต้องนานเลยใช่ไหม
โคตรนานอ่ะ
สนุกปะ
สนุก
ถ้ามีเพื่อนอุ้ย ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ